สวัสดีครับผม เจอกันในวันเสาร์ที่ 16 มกรานะครับ แต่ว่าคนไทยก็รอวันกลางเดือนกับต้นเดือนนะครับ มันมาถึงแล้วครับ วันที่ 16 มกรานะครับ นี่ มีก็คือมี2ตัว ใน มี2กลุ่มของตัวเลขนะคือนะครับ ตัวเลขแรกก็คือ ในกลุ่มของเลขรัฐบาลนะครับ มี2ตัวนะครับ นะครับ มีดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์นะครับ ดูให้ดีนะครับ มี2ตัวนะครับ อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือเลขนี่ครับ ดูให้ดีๆนะครับ2ตัวนี้นะครับ ดาวศุกร์กับดาวราหูนะครับ อันนี้คือของรัฐบาล ออมสินธสนะครับ2ตัวนี้นะครับ แยกออกมานะครับ แล้วก็มีอันนี้ละอันนี้ทั้งวันนะครับ ทั้งวันนะครับ มีดวงดาวดวงแรกก็คือดาวราหูนะครับ อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวศุกร์นะครับ เช่นกันนะครับ อันนี้ทั้งวันนะครับ แล้วก็มีดาวพฤหัสบดีนะครับ ตามต่อควบคู่กันมาก็คือดาวอาทิตย์ อันนี้ใช้ได้ทั้งวัน อันนี้เฉพาะเลย เฉพาะ เกี่ยวกับพวกนี้นะครับ เกี่ยวกับรัฐบาลหวยใหญ่นะครับ แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับออมสินทสนะครับสองตัวนี้นะครับ อันนี้ทั้งวันเลย ตั้งแต่เช้ายันมืดเลย อันนี้นะครับ สี่ตัวนี้นะครับ อาจารย์มีลิงก์ไลน์กลุ่มมีการวางตัวเลขแบบนี้ทุกวันนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ add ไลน์ส่วนตัวมาได้นะครับ 0636297451 นะครับ ช่องทางที่ 2 ใต้คลิปนี้ฮะ มีลิงก์ไลน์กลุ่มแล้วก็มีเบอร์โทรนะครับ บอกอยากจะเข้ากลุ่มไลน์นะครับ มาหาค่ากับข้าวขอเรียนเชิญนะครับ มาพิสูจน์กับผมดูได้นะครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับผม